สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม Power Amp จากค่าย FA First Amp Pro นะครับ วันนี้ 2 แท่น แท่นแรกเป็นรุ่น 4 Channel นะครับ FA D4XT นะครับเป็น Power Amp Class D 4 Channel นะครับ อีกแท่นก็เป็น FA First Amp Pro เป็นรุ่น DXB 5002 RMS นะครับ แท่นนี้เป็นแท่น full bridge นะครับ ไว้สำหรับขับเบสนะครับขับเบสสองแท่นใหม่ๆ หอมๆนะครับ วันนี้ 21 มกราคม 2565 นะครับ Power Amp 2 แท่น เดี๋ยวจะเปิดสวิตช์ให้ดูนะครับ ตัวบนก่อน ตัวล่างนะครับ FA First Amp Pro DXT D4XT นะครับ D4XT D4XT Power Amp 4 Channel อีกแท่น DXB 5002 นะครับ เป็น Power Amp ระบบ Switching นะครับ Class D Switching สำหรับขับกลางแหลมและขับเบสนะครับ วันนี้หอมๆเลยครับ ใหม่ๆหอมๆฝากไว้นะครับ คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับนะเปิดตัว 2 แท่นหอมๆ เดี๋ยวคอยมาฟังเสียงนะครับในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ